ภาษา Go มันใช้ยังไง อันดับแรกดาวน์โหลดตัวภาษา Go ก่อนนะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ปลด ตัวนี้เนาะเดี๋ยวออกก่อน ไงวะ ตัวนี้เอาตัวมอนิเตอร์ออก ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ลองใช้แบบนั้นแล้วไม่ไหว จะตาย เสียงแม่งหลอนมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูภาษา Go ดูสักหน่อยวันนี้พอดีมีโอกาสได้เข้าไป ในกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับ รู้มากเลยอยากสอนก็เลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะรู้ภาษา Go รู้ไม่มากแต่อยากเล่านะครับ กลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มที่ มีคนที่เก่งๆนะครับ มาเล่านะครับ มาเล่าตัว สิ่งที่เขาเก่งๆนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ วันนี้มันมีเรื่องของ Golang 101 นะครับ ก็เลย พอเข้าไปดูเรียบร้อยแล้ว อยากเขียนเป็นมั่งอะนะ เอาสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะอัดตัวคลิปนะครับ ก็ลองเล่น Golang ดูสักหน่อย ดูซิว่ามันจะไปได้สักแค่ไหน ก็เข้าไปก็ดาวน์โหลด Go นะครับ แล้วก็เรามีตัว Visual Studio Code อยู่แล้ว ครับ ตัว Visual Studio Code เดี๋ยวเราลง plugin ตัวภาษา Go สักหน่อยตัววิดีโอผมมัน delay ไปสักหน่อยก็ช่างมันเนาะช่างมันช่างมันช่างมัน เดี๋ยวสร้างใน Playground สักหน่อยก็ดีปลดโฟลเดอร์หน่อย อันนี้เพิ่งสอนตัว HTML เด็กๆไป นะครับ ก็เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นนะครับ ก็เอาสักหน่อยแล้วกันภาษา Go เขาสักหน่อย เอาสักหน่อย new folder Golang นะครับ บรรลัยนะครับ เราลองเล่นอีกภาษาหนึ่งมันจะเป็นยังไง เอาละ ได้เรื่องได้เรื่อง สร้าง เดี๋ยวลองดูซิ เขาบอกให้เราสร้าง Hello World เอาสักอันแล้วกันนะ ก่อนอื่นเราลงตัว Golang นะครับ plugin Golang เนี่ย Golang ภาษา Go ภาษา Go น่าจะต้องมี เวลาที่ผมลง plugin ผมชอบอย่างนี้ Popular Extension แล้วก็ใส่ Go เข้าไป เนี่ย Rich Go Language Support เป็นของ Microsoft เลย Install นะครับ อันนี้มีคนลงอยู่ 3 ล้านกว่า คือดีแน่นอน นะครับ มี Code Runner เอาซะหน่อย ครับ แล้วก็ Maven Java ตัวนี้ลงดีไหมเนาะยังไม่ลงดีกว่า โอเคแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสร้างตัว hello.go สักอันหนึ่งอันนี้ขึ้นมาเป็นตัวนี้แหละ ครับ มันบอกให้ลง Go Extension Recommended กำลัง install อยู่ใจเย็นๆ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ตามเขาเลยนะ การเรียนรู้ของผมก็วิธีการง่ายมากนะครับ ก็ทำตามเขานะครับ ปิดตัวนี้ไปหน่อย เอาละ package get main นะครับ แล้วก็ import จะได้เรื่องไหมเนี่ย fmt func main โอ้ อะไรเนี่ย Go code command is not available go get v อ่ะ install สิ แนะนำเราเราก็ install all แม่งเลย install all โอเค อะไรขึ้นช่างมัน เราพิมพ์ต่อไปฟึบแนวไร้สาระนะครับ fmt มาละ dot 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 print line นะครับ แล้วก็ hello สวัสดีนะครับ โอเค install all ไอตัวนี้แพ็กเกจ main ตัวนี้มันต้องตั้งชื่อเป็น main ด้วยไหมไม่ต้องมั้งถามก็คือ เอา put เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเอา put ให้เลย มันจะรันให้เราเลยไหมคลิกอ๋อรันให้เลยนี่มี running อยู่นะครับ ดีงาม มีความดีงาม โอ้ แจมเลย เอาละ มีความรู้สึกดีกับภาษานี้แล้วนะครับ เครื่องมือมันพร้อมนะ เอาละ มีอีกไหมมีอีกไหม เขาบอกว่า why Golang is successful by creator ตัว r o b p i นะครับ ดูต่อ ดูต่อ มี tutorial ไหม package document install go get start let's tour มันบอกว่า go get golang tour write go code how to write go code get document command document มี tutorial ไหมอยากได้ tutorial เฮ้ย package module tutorial tour on go tour on go tour on go อะ tour on go ทัวร์เฉยๆอะไม่เอาหา tutorial เลยดีกว่า Tutorial ภาษา Go ครับ Go tutorial Go by example ก็ดีนะ by example นี่โอ้โหบานเต เอาวะ Hello World เมื่อกี้เราผ่านไปแล้ว Hello World นะครับ ก็ตามนี้ package main นะครับ แล้วก็ go เราลองรันดูสักหน่อย เข้า terminal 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 เฮ้ยรันเขาซะหน่อย ผมลง install go ไปแล้วเนาะ go build นะครับ hello go ใช้ go build hello go มันจะได้เป็นอะไร อ๋อ เป็น exe เลยนะครับ เป็น native อ๋อ ไม่ใช่ ผมไปติดอันนี้ hello สวัสดี อ๋อ ใช้ go build ถ้า go run ล่ะ go run hello โอ้โอ้ผิดผิดผิด dot go อ๋อ มันรันเป็นเหมือนกับสคริปต์ได้ เจ๋งว่ะ เจ๋ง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 อ้าว ดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป Go has a various value type อ๋อมี type หลายแบบนะครับ include string integer string ก็ตัวข้อความเนาะ แล้วก็ integer float boolean extra ครับ Here are a few basic example อ้าว เดี๋ยวเราพิมพ์ตาม ผมเป็นพวกไม่ค่อยมีสมองที่จะคิดว่าเราจะต้องทำอะไรนะ เราก็ทำตามไปเรื่อยๆ value นะครับ ชื่อ value go พิมพ์บ่อยๆ เดี๋ยวดีเองนะครับ ปิดตัวนี้หน่อยครับ เราต้องพิมพ์ลอกเขาก่อนอ๋อต้องมีแพ็กเกจ แพ็กเกจไม่เอาแพ็กเกจ main นะครับ แล้วก็ import มีคำถามว่า fmt มันมาจากอะไรวะ เดี๋ยวขอกลับไปอันที่แล้วหน่อย fmt fmt น่าจะเป็นแพ็กเกจอะนะ แพ็กเกจ fmt คืออะไร ผมอยากได้ชื่อเต็มอะ fmt go คืออะไรอะ fmt go language fmt implement for format io fmt นี่คือ format io ครับ เรา import fmt เสร็จมันก็สามารถที่จะใช้ format io ได้ตามนี้เลยนะใช้ format io ได้ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นพอเราใช้ได้ตามนี้มันก็จะง่ายขึ้นและมีตัวอย่างไหม มันใช้อะไรก็ไม่รู้ว่าปริ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ เราเอาตรงนี้ก่อน ก็ใส่ func main ไอ้ตัวนี้ไม่ยากนะ เหมือนอารมณ์เดียวกับ Java fmt dot print มี print f print line อารมณ์เดียวกับไอ้นี่เลยว่ะ อารมณ์เดียวกับ Java แต่ p ตัวใหญ่ Hello World เอาอันนี้ตัวเดิมนี่หว่า <laughs> ก็มีความมั่วสูงครับ เอาตัวนี้ครับตัวนี้ go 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 บวก แรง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 โอเค ไม่ต้องมี semicolon นะ ก็ดี fmt คือ format นะครับ format fmt print line นะครับ เอา 1 บวก 1 เท่ากับ ก็ใส่ 1 บวก 1 ได้เลย อ๋อ ตัวนี้บวกกันอารมณ์เดียว Python เนาะครับ fmt fmt เว้ย print line จริงมันมี print f ด้วยนะ 7.0 หาร 3.0 ก็เป็น float อะนะ จะได้เป็นอะไรไม่รู้นะ เป็น double อะเป็น double แล้วก็อันนี้เป็น value เนาะเขาพยายามจะ present value print line ก็ true อ๋อใช้ true กับ false อารมณ์เดียวกับ Java นะครับ Java หรือ C fmt dot print line true หรือ false ใช้ operation เหมือนกับ Java เลยไม่ยากเนาะ fmt เออ มันไม่มี return ว่ะ print line นะครับ ตกใจอารมณ์เดียวกันครับ true ก็น่าจะได้ false นะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บ go return ก็มี go lint ด้วยนะ พยายามให้ผม install ให้ได้เลย ที่อันนี้ก่อนแล้วกัน go run นะครับ go run value go มันต้องได้ตามนี้เนาะ golang นะครับ แล้วก็1บวก1 1บวก1เท่ากับ2อันนี้ได้เป็นตัวทศนิยม ใช้ตัวอารมณ์เดียวเหมือน Python นะครับดูต่อไป next is variable นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาต่อนะครับ เอามาหมดเลย <laughs> อารมณ์อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นแดงๆ may redeclare this box อ๋อ มันเคย declare อยู่แล้วนะครับแพ็กเกจมันแพ็กเกจเดียวกันนะครับ ก็เลยบอกว่าเนี่ย error นะครับ ไม่เป็นไรอะอยากทำแบบนี้อยู่นะครับ ต่อนะครับ ตัวนี้ variable ตั้งชื่อตามนี้เลยครับ variable go โอเค get main เดี๋ยวย่อตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ import ตัว fmt นะครับ แล้วก็ func main โอเค จากนั้นประกาศ อ๋อ ประกาศเหมือน JavaScript โอ้โห เฮ้ย แม่งใช้หลายเรื่องเว้ย ใช้หลายตัว เอาอะไรตัวไหนดีตัวนั้นมาครับ นะฮะ ใช้ var นะครับ แต่ JavaScript หลังๆ มันไม่ค่อยใช้ตัวนี้นะ print line print line a ออกมาเลย var b and c int เท่ากับ 1 2 การ declare การประกาศตัวแปรใช้ var เสร็จ อารมณ์เหมือนใช้สคริปต์นะครับ ก็คือมีประกาศท้ายอยู่ด้านหลัง จับเท่ากับแบบนี้นะครับ แล้วก็ fmt print line ปึ๊บ b กับ c นะ var d เท่ากับ true นะฮะ fmt print line ตัว d ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ หรือจริงๆเรามีทางมีอย่างนี้ประกาศการประกาศตัวแปรอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวท้ายแต่การใช้ var var นี่คือการบอกกำลังจะบอกว่าเราจะประกาศตัวแปรนะครับ variable นะครับ fmt print line e นะครับ แล้วก็มีวิธีการประกาศแบบนี้ด้วยแปลกดีครับ ประกาศแบบ เท่ากับเลยก็ได้นะครับ Apple อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ครับ fmt print line f นะครับ ไอตัวนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็น short term นะครับ shorthand นะครับ shorthand declaration คือมันจะดูจากข้างหลังแทน ดูจาก value แทนนะครับ เป็น shorthand ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นถ้าเอาเต็มๆจริงๆ ผมคาดว่าตัวนี้น่าจะเป็น comment นะครับ มันก็คือ f คือตัวเดียวกัน f ไม่ต้องประกาศก่อน var f นะ var f แล้วก็เป็น string ไม่ใช่ string เลยปะ string เท่ากับ apple แต่พอดีว่าตัว value มันบอกอยู่แล้วว่าไอเนี่ยมันเป็น apple เราลองคอมเมนต์ตัวนี้แล้วก็เปิดคอมเมนต์ตัวนี้ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกัน โอเค ลองรันดูครับ go go run นะครับ ความดีงานของมันคือมันสามารถที่ build ได้นะ go build นะครับ แล้วก็ variable dot go เฮ้ย เจ๋งตรงนี้แหละ variable exe มันก็จะเร็วขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลย อ่าฮะ อ่ะ constant ต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน constant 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 จริงๆแล้วในอันแรกมันก็น่าจะจบอยู่ที่ constant นี่แหละ นะครับ ในครั้งแรกถ้าเกิดเราจะลองนะครับ เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย constant มีความอยากรู้จริงๆอะนะ constant go เดี๋ยวเรา package package นะครับ package main แล้วก็ import อ๋อตัวนี้มี import 2 อัน ถ้าเราจะ import 2 อันขึ้นไป เราจะต้องใช้ f ใช้ไอ้ตัวนี้เนาะอ๋อแต่ไม่ต้องใช้คอมมาด้วยเนาะ enter เลยเว้ยเฮ้ย อันนี้แปลก อันนี้แปลก เพิ่งรู้สึกได้นะครับว่าแปลกธรรมดาแล้วภาษาอื่นมันน่าจะต้องมีตัวนี้ เออแล้วถ้าเกิดเป็นมีมจะ error ไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน เอางี้ไปก่อน นะครับ constant อารมณ์เดียวกับ Java เลยครับ s string JavaScript นะครับ เท่ากับ constant โอเค จากนั้นแล้วเราก็ประกาศ func main นะ แล้วก็ fmt.println แล้วก็ constant n เท่ากับ ขอให้มีคำว่า constant นะพอ 5,000 ไม่ต้องใส่ type ก็ได้ 5 เท่าไหร่วะเนี่ย ก่อนสูกี่ตัว 3 ตัว 3 ตัว 2 ตัว 3 ตัว เอาให้เหมือนเขานะ3ตัว โอ้ แม่นเว้ย นะใส่ constant ต่อ d เท่ากับ 3e 20 อันนี้น่าจะมีความหมายเหมือนกับนี่เนาะ 3e 20เนี่ย น่าจะมีความหมายเหมือนกับ 3คูณ10 ยกกำลัง 20 ให้ผมเข้าใจนะ ถูกป่ะไม่รู้นะ นะครับ หารด้วย n นะครับ แล้วก็ fmt format นะครับ format print line ใส่ int 64 ใส่ int 64d แปลงนะครับ type cast ตัวนี้ อันนี้คือการทำ type cast นะครับ type cast เป็น int 64 แล้วก็ fmt dot print line math dot sin n ครับก็คือเรียก math มีตัวอื่นอีกไหม dot โอ้ มีเพียบเลยครับ ความดีงามนะครับ โอเค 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 ลอง run go run constant go โอเค work ครับ ไม่ยากเนาะภาษา Go เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองต่อ เอาวันนี้แค่นี้แหละ ผมลองสนุกสนุกอัดขึ้น YouTube ช่างมันเลยนะครับ เล่นหลาย ๆ ภาษาอยากรู้ อยากรู้เลยต้องลองนะครับนั้นเขารู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมอยากรู้ ก็เลยต้องลองอ่ะโอเค เดี๋ยวก็ลองลองดูนะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาต่อนะโอเคครับ